สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก เอฟ ซี นำมาฝากทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ บุญกิริยาวัตถุคนทั้งหลายค่ะที่เกิดเป็นมนุษย์นั้นนับเป็นความดียิ่งบางคนเนี้ยร่ำรวยบางคนได้เป็นใหญ่บางคนได้เป็นเจ้าเป็นพระยาจักรพรรดิราชเหตุที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่าเคยทำบุญไว้อย่างไรเคยบำเพ็ญศีลบำเพ็ญทานไว้อย่างไรบุญในกามภูมิมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ประการนะคะบุญเหล่านั้นคืออะไรบ้างคือบุญจำพวกแรกมีแปดประการนะคะคือมหากุศลแปดก็ได้แก่ประการแรกคือการรู้จักบุญและบาปทำบุญด้วยความยินดีประการที่สองคือการรู้จักบุญและบาปแต่ไม่ทำบุญเมื่อมีคนมาชักชวนก็เกิดความยินดีจึงทำบุญประการที่สามค่ะคือการไม่รู้จักบุญและไม่รู้จักบาปไม่มีความยินดีในการทำบาปแต่ยินดีในการทำบุญประการที่สี่คือการไม่รู้จักบุญและไม่รู้จักบาปเมื่อมีผู้ชักชวนให้ทำบุญก็เกิดความละอายต่อคำชักชวนจึงทำบุญประการที่ห้าคือการรู้จักบุญและบาปและทำบุญด้วยความรู้สึกนึกคิดของตนเองประการที่หกคือการรู้จักบุญและบาปไม่ปรารถนาทำบุญด้วยตนเองเมื่อมีคนมาชักชวนจึงทำบุญประการที่เจ็ดคือการไม่รู้จักบุญและบาปไม่ยินดีในการทำบาปแต่ได้ทำบุญด้วยความรู้สึกนึกคิดของตนเองประการที่แปดคือการไม่รู้จักบุญและบาปไม่ยินดีในการทำบุญเมื่อเห็นผู้อื่นทำบุญก็ทำตามบุญอีกจำพวกหนึ่งมีสิบประการคือบุญกิริยาวัตถุสิบได้แก่อะไรบ้างนะคะไปดูกันค่ะคือประการแรกคือการให้ทานเป็นต้นว่าให้ข้าวน้ำหมากพลูประการที่สองคือการรักษาศีลทั้งศีลห้าศีลแปดศีลสิบประการที่สามคือการภาวนาเป็นต้นว่าการสวดมนต์สวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและระลึกถึงพระคุณของบิดามารดาผู้หลักผู้ใหญ่และผู้มีบุญคุณแก่ตนคำนึงถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร ประการที่สี่คืออุทิศส่วนบุญที่ได้บำเพ็ญแด่เทพยดามนุษย์และสัตว์ที่มีคุณแก่ตนประการที่ห้าคือการอนุโมทนาหรือยินดีด้วยทานที่ผู้อื่นกระทำและมีใจยินดีศรัทธาต่อทานนั้นด้วยประการที่หกคือการปรนนิบัติรับใช้บิดามารดาครูบาอาจารย์เช่นรักษาความสะอาดด้วยการปัดกวาดเช่นรักษาความสะอาดด้วยการปัดกวาดดินบริเวณที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสถูปเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์ประการที่เจ็ดคือการเคารพยำเกรงบิดามารดาผู้ทรงอาวุโสครูอาจารย์ไม่ประมาทล่วงเกินท่านประการที่แปดคือการเทศนาสั่งสอนบุคคลอื่นประการที่เก้าคือการหมั่นฟังพระธรรมเทศนาหากยังสงสัยไม่เข้าใจให้หมั่นถามผู้รู้ประการที่สิบคือมีความเห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรมเชื่อถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เคยอุปการะเลี้ยงดูตนด้วยความสุจริตใจบุญสิบประการค่ะคือบุญกิริยาวัตถุสิบดังกล่าวนี้นะคะก็ประกอบด้วยอารมณ์หกอย่างอันเป็นเหตุให้ทำบุญก็ได้แก่อันหนึ่งคือการเห็นรูปด้วยตาก่อให้เกิดเป็นอารมณ์แล้วจึงทำบุญสองคือการได้ยินเสียงไพเราะด้วยหูสามคือการได้กลิ่นอันหอมด้วยจมูกสี่คือการได้รับประทานอาหารสะอาดรู้รสอันโอชาด้วยลิ้นห้าคือการได้รับสิ่งสัมผัสที่ดีด้วยกายหกคือการคิดคำนึงในทางที่ชอบธรรมอารมณ์หกอย่างดังกล่าวแล้วนี้นะคะมีบุญเป็นหลักใหญ่เป็นเหตุจูงใจให้ทำบุญอันยิ่งใหญ่ซึ่งแบ่งเป็นสี่ประการคือหนึ่งมีความพอใจเที่ยงตรงตั้งมั่นแล้วจึงทำบุญสองมีความพยายามขวนขวายในบุญสามมีความเอาใจใส่ไม่หวั่นไหวในบุญสี่มีความพินิจพิจารณาในบุญการทำบุญอันยิ่งใหญ่สี่ประการดังกล่าวแล้วนี้นะคะแต่ละอย่างเนี่ยเกิดจากการกระทำสามทางซึ่งก็ได้แก่หนึ่งการกระทำทางกายคือกายกรรมสองการกระทำทางวาจาหรือวจีกรรมสามการกระทำทางใจหรือมโนกรรมการกระทำทั้งสามทางดังกล่าวแล้วนี้นะคะประกอบด้วยการทำบุญด้วยความตั้งใจจริงสามประการได้แก่อย่างต่ำอย่างกลางและอย่างแรงกล้าภายในใจได้ตั้งเจตนาปรารถนาจะเกิดในกามภูมิก็ให้บุญ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ประการบุญ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ได้จากการนำมหากุศลแปดตั้งคูณด้วยบุญกิริยาวัตถุสิบคูณด้วยอารมณ์หกคูณด้วยอธิบดีสี่ คูณด้วยกรรมสามคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคูณด้วยความตั้งใจจริงสามประการก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ มีเจตสิกเป็นเพื่อนจิตมาสนับสนุนให้จิตกระทำบุญสามสิบแปดจำพวกคือ หนึ่ง ให้เกิดความต้องใจ สอง ให้เกิดเสวยคือให้ฟังและให้ดู สาม ให้รู้ สี่ ให้คิด ห้า ให้มั่นคงในบุญ หก ให้รักษาเจตสิกอื่นๆไว้ เจ็ด ให้ผูกพันเจตสิกอื่นๆไว้ด้วยกันอย่างมั่นคง แปด ให้คิดถึงบุญ เก้า ให้พิจารณาบุญ สิบ ให้ตัดสินใจทำบุญ สิบเอ็ด ให้พยายามทำบุญ สิบสอง ให้ชื่นชมในการทำบุญ สิบสาม ให้พอใจทำบุญ สิบสี่ ให้ศรัทธาในการทำบุญ สิบห้า มิให้ลืมการทำบุญ สิบหก ให้ละอายต่อบาปและทำบุญ สิบเจ็ด ให้กลัวบาปและทำบุญ สิบแปด มีให้มีโลภซึ่งเป็นอุปสรรคขัดขวางการทำบุญ สิบเก้า มิให้มีความโกรธเกลียดซึ่งสิบแปด มิให้มีโลภซึ่งเป็นอุปสรรคขัดขวางการทำบุญ สิบเก้า มิให้มีความโกรธเกลียดซึ่งเป็นเหตุทำลายบุญ ยี่สิบ ให้มีใจเป็นกลาง ยี่สิบเอ็ด ทำกายให้สงบในการทำบุญ ยี่สิบสอง ทำใจให้สงบในการทำบุญ ยี่สิบสาม ให้กายรีบเร่งในการทำบุญ ยี่สิบสี่ ใจรีบเร่งในการทำบุญ ยี่สิบห้า ทำกายให้อ่อนโยนคล้อยตามในการทำบุญ ยี่สิบหก ทำใจให้อ่อนโยนคล้อยตามการทำบุญ ยี่สิบเก้า ทำการให้เหมาะสมด้วยการทำบุญ ยี่สิบแปด ทำใจให้เหมาะสมกับการทำบุญ ยี่สิบเก้า ทำกายให้คล่องแคล่วต่อบุญ สามสิบ ทำใจให้ว่องไวต่อบุญ สามสิบเอ็ด ทำกายให้ซื่อตรงต่อบุญ สามสิบสอง ทำใจให้ซื่อตรงต่อบุญสามสิบสาม กล่าวถ้อยคำด้วยความซื่อตรง สามสิบสี่ ให้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ไม่เป็นโทษ สามสิบห้า ให้แสวงหาหรือรับประทานอาหารที่ไม่เป็นโทษ สามสิบหก ให้มีเจตนาต่อสัตว์ทั้งหลาย สามสิบเจ็ด ให้มีใจกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย สามสิบแปด ให้มีความฉลาดเจตสิกสามสิบแปดประการดังกล่าวนี้นะคะเพื่อเป็นจิตให้ทำบุญและบุญนั้นเป็นสิ่งที่ปฏิบัติไม่เพียงแต่ในเมืองมนุษย์นี้เท่านั้นนะคะแต่บรรดาเทพยดาสถิตในสวรรค์ชั้นชกามาพจรภูมิก็ปฏิบัติด้วยเช่นกันและบุญนั้นค่ะมีผลส่งให้ได้เป็นพระอินทร์ในแดนสวรรค์คือได้ให้สมบัติอันประเสริฐได้แก่มนุษยสมบัติสวรรค์สมบัติในกามโลกแต่ยังไม่อาจให้สมบัติในพรหมโลกได้ บุญกุศลของบรรดาพรหมจะกล่าวถึงในโอกาสต่อไปนะคะชลามพุทธโยนิคือการกำเนิดของสัตว์ที่เกิดจากครรภ์นะคะการเกิดของมนุษย์ในโลกที่เกิดในครรภ์มารดาซึ่งเรียกว่าชลามพุทธโยนินี้มีรูปกาย ยี่สิบแปด ประการเช่นเดียวกับการเกิดผุดขึ้นเป็นร่างเจริญขึ้นทันทีคืออุปาติกะโยนิดังที่เกิดในนรกภูมิรูป ยี่สิบแปด นี้ค่ะมีทั้งการเกิดโดยลำดับดังกล่าวนะคะแล้วก็ยังมีรูปอื่นอีก ห้าสิบสาม รูปเมื่อนำมารวมกับรูป ยี่สิบแปด ก็จะได้ แปดสิบเอ็ด รูปรูปทั้งหมดดังกล่าวแล้วนี้นะคะมีชีวิตเป็นองค์ประกอบ เจ็ด ประการนะคะชีวิตซึ่งเป็นองค์ประกอบทั้งเจ็ดนั้นคือหนึ่งค่ะชีวิตที่อยู่ในจักษุมีไว้สำหรับดูสองชีวิตที่อยู่ในโสตมีไว้สำหรับให้ได้ยินได้ฟังสามชีวิตที่อยู่ในคานะมีไว้สำหรับดมกลิ่นสี่ชีวิตที่อยู่ในชิวหามีไว้สำหรับไว้รู้รสห้าชีวิตที่อยู่ในกายมีไว้สำหรับให้รู้สึกความเจ็บปวดหกชีวิตที่อยู่ในภาวะมีไว้สำหรับให้รู้รสเจ็ดชีวิตที่อยู่ในดวงใจมีไว้สำหรับให้รู้คิด การมีครรภ์ของบรรดาสตรีนั้นค่ะเกิดจากเหตุเจ็ดประการได้แก่หนึ่งบุรุษมาร่วมอยู่ด้วยสองสตรีมีใจรักบุรุษได้นำเสื้อผ้าของบุรุษนั้นมาเชยชมแทนตัวบุรุษและสตรีก็มีครรภ์ขึ้นขณะที่เชยชมของบุรุษสามสตรีบางคนมีใจรักบุรุษเมื่อใดราคะของชายนั้นตกคืออาสุจิเคลื่อนสตรีดูดกินน้ำราคะนั้นก็เกิดครรภ์ขึ้นเช่นเดียวกับนางเนื้อทรายมารดาของฤาษีผู้มีชื่อว่าอิสิสิงขดาบส สี่สตรีบางคนเมื่อบุรุษลูบคลำเนื้อตัวและท้องและสตรีนั้นมีใจรักบุรุษก็ตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับนางปาลิกาดาบสหญิงผู้เป็นมารดาของสุวรรณสามและเหมือนนางพญาผู้เป็นมารดาของพระจันทโชติและมารดาของเจ้านันทกุมารห้าค่ะสตรีบางคนมีใจรักบุรุษและบุรุษนั้นผ่านมาใกล้สตรีนั้นมีความปรารถนายินดีจ้องดูบุรุษนั้นก็ตั้งครรภ์ได้อันนี้เหมือนปากัดนะคะหกค่ะสตรีบางคนมีความรักความปรารถนาในบุรุษเมื่อบุรุษนั้นพูดจาพาทีสตรีได้ยินเสียงบุรุษนั้นก็อาจตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับนกยางซึ่งมีแต่ตัวเมียไม่มีตัวผู้เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องก็เกิดไข่ขึ้นได้เองเพิ่งรู้จากเรื่องนี้นะคะว่านกกระยางมีแต่ตัวเมียแล้วพอตกใจเสียงฟ้าร้องก็เกิดไข่ขึ้นมานะคะในทำนองเดียวกันค่ะแม่ไก่เมื่อได้ยินไก่ตัวผู้ขันก็มีไข่ได้เอ้า และเช่นเดียวกันค่ะแม่วัวซึ่งได้ยินเสียงวัวตัวผู้ก็ตั้งท้องได้เจ็ดค่ะการสูบดมกลิ่นตัวผู้ก็เป็นเหตุให้ตั้งท้องได้เช่นเดียวกับแม่โคดมกลิ่นโคตัวผู้ที่ว่ามนุษย์เรานั้นเกิดได้ในกำเนิดทั้งสี่คืออัณฑชโยนิคือเกิดจากไข่ชลามพุชโยนิคือเกิดจากครรภ์สังเสชโยนิเกิดจากสิ่งโสโครกหรือเหงื่อใครอุปาติกะโยนิเกิดผุดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะคะอุปาติกะโยนิอุปาติกะโยนิคือการกำเนิดของสัตว์ที่เกิดผุดขึ้นมนุษย์ที่เกิดในกำเนิดนี้มีเรื่องเล่าว่าสตรีผู้หนึ่งชื่อนางอัมพาลิกาซึ่งเกิดเป็นอุปาติกะโยนิท่านเล่าไว้ว่าในอดีตกาลตั้งแต่การหนึ่งจนถึงภัทรกาลนะคะนับย้อนหลังไปประมาณสามร้อยกันมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระพุทธสิกขีเสด็จลงมาโปรดชาวโลกทั้งหลายครั้งนั้นมีสตรีผู้หนึ่งชื่อว่านางอัมพปาลิกาบวชเป็นภิกษุณีในศาสนาของพระพุทธสิกขีนางเป็นคนถือศีลเคร่งครัดมากเอาใจใส่บำรุงรักษาความสะอาดในวัดด้วยดีตลอดเวลาอยู่มาวันหนึ่งค่ะนางภิกษุณีผู้นี้ได้กระทำประทักษิณบูชาพระเจดีย์พร้อมด้วยเหล่าสตรีผู้ทรงศีลทั้งหลายขณะนั้นค่ะพระนางเถรีซึ่งเป็นภิกษุณีองค์หนึ่งเป็นพระอรหันตขีณาสพสูงอาวุโสกว่าภิกษุณีองค์อื่นๆได้เดินนำหน้าเพื่อบูชาพระเจดีย์นางเดินไปด้วยความรีบร้อนยังไม่ทันเบือนหน้าจากพระเจดีย์ก็เกิดอาการไอเสมหะกระเด็นถูกพระเจดีย์ไม่มีคนอื่นรู้เห็นพระนางเดินนำหน้าผู้อื่นแต่นางอัมพปาลิกาเห็นก้อนเสมหะนั้นจึงกล่าวติเตียนว่าหญิงโสเภณีที่ไหนบังอาจถมน้ำลายลงเต็มพระเจดีย์อันเป็นที่เคารพสักการะข้าเจ็บใจยิ่งนักจนไม่อาจจะเปรียบกับสิ่งใดได้พระนางด่าว่าแล้วก็จากไปต่อจากนั้นค่ะนางอัมพปาลิกาครุ่นคิดถึงเรื่องที่มีผู้กล่าวไว้ว่าการเกิดในท้องแม่นั้นมีทุกขเวทนายิ่งนักจึงรู้สึกไม่พอใจไม่ต้องการเกิดในท้องคนได้ตั้งความปรารถนาขอเกิดผุดขึ้นเองขอเกิดเป็นอุปกาติกะโยนิตลอดเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะนางได้บำเพ็ญสมณธรรมเป็นภิกษุณีตราบจนสิ้นชีวิตพอสิ้นชีวิตแล้วนะคะนางได้ตกนรกเพราะได้ทำบาปที่ได้ด่าพระมหาเถรีขีณาสพนางได้ทนทุกขเวทนาอยู่ในนรกเป็นเวลานานหลายปีพอสิ้นบาปแล้วก็พ้นจากนรกได้ขึ้นมาเกิดเป็นนางโสเภณีได้หมื่นชาติเพราะบาปที่ได้ด่าว่าพระมหาเถรีเป็นโสเภณีพอสิ้นบาปนี้แล้วนะคะก็ได้ไปเกิดที่คาคบกิ่งมะม่วงซึ่งขึ้นอยู่ในอุทยานของพระราชาแห่งเมืองไผ่สาลีด้วยเดชอำนาจแห่งศีลที่นางเคยบำเพ็ญอย่างเคร่งครัดเมื่อครั้งเป็นภิกษุณีในชาติก่อนนั้นนะคะ นางจึงมีรูปโฉมโนมพันงามทั้งสรรพางกายงามกว่าสตรีทั้งหลายในเมืองไผ่สาลีพอนางเกิดที่คาคบกิ่งมะม่วงเพียงชั่วครู่ค่ะนางก็มีร่างกายเติบโตเป็นสาวสมควรมีเหย้ามีเรือนได้ทันที ขณะนั้นเหล่าคนสวนเฝ้าอุทยานของราชาก็ได้เห็นนางผู้มีรูปงามยิ่งนั้นจึงพานางไปถวายแด่พระราชาผู้เสวยราชในเมืองไผ่สาลีคนสวนกราบทูลพระราชาว่าเขาทั้งหลายได้พบนางนี้เกิดที่ข้าคบกิ่งมะม่วงพระราชาตรัสว่าถ้านางเกิดเช่นนั้นก็จะตั้งชื่อนางว่าอัมพปาลิกา นางอัมพปาลิกาอยู่ในเมืองไผ่สาลีเหล่าท้าวพญาลูกเจ้าลูกขุนในเมืองเกิดวิวาทบาดหมางใจกันเพราะต่างก็ต้องการได้นางมาเป็นภรรยายิ่งได้เห็นรูปโฉมของนางก็ยิ่งแย่งชิงกันเพื่อจะได้นางมาเป็นภรรยาด้วยบาปกรรมที่นางอัมพปาลิกาได้เคยด่าพระมหาเถรีขีณาสพนั้นยังไม่หมดสิ้นค่ะยังมีเศษบาปติดตัวนางอยู่พระราชาตรัสว่าขณะนี้ท้าวพญาและลูกขุนทั้งหลายในเมืองไผ่สาลีของพระองค์ได้ก่อการทะเลาะวิวาทเพื่อชิงนางอัมพปาลิกาอย่างไม่รู้จบสิ้นบัดนี้ข้าจะให้นางเป็นแพทย์สยาเพื่อระงับการแตกแยกวิวาทกันครั้นแล้วจึงได้ตั้งนางอัมพปาลิกาให้เป็นนางนครโสเพณีเป็นสาธารณะเพื่อให้บรรดาท้าวพญาลูกเจ้าลูกขุนใช้ได้ทั่วกันตลอดไปต่อมาค่ะนางได้ให้กำเนิดบุตรชายผู้หนึ่งตั้งชื่อว่าโกณฑัญญะนางเป็นบุคคลที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนายิ่งนักได้สร้างวัดและวิหารไว้แห่งหนึ่งแล้วให้บุตรชายคือโกณฑัญญะบวชในพระพุทธศาสนาโกณฑัญญะได้บำเพ็ญสมณธรรมจนสำเร็จเป็นพระอรหันตขีณาสพมีความรู้แตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณจนได้พระนามว่าพระโกณฑัญญะเถระส่วนนางอัมพปาลิกาก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาณสำนักพระโกณฑัญญะเถระจนเกิดศรัทธาแรงกล้าได้บวชในพระพุทธศาสนาบำเพ็ญเพียรอยู่เป็นเวลานานในที่สุดก็สำเร็จเป็นพระอรหันตขีณาสพเมื่อนางสิ้นชีพแล้วก็ได้ไปเกิดสู่มหานครนิพพานมนุษย์เหล่านี้ผู้เกิดผุดขึ้นเองหรืออุปาติกะโยนิดังเช่นนางอัมพปาลิกา เพิ่งรู้อีกเหมือนกันนะคะว่านางอัมพปาลิกาเกิดมาเองผุดขึ้นมาเองนะพอมาดูจากเรื่องของไตรภูมิพระร่วงนะคะทำให้รู้ว่าอ๋อคือนางผุดขึ้นมาเองนะคะแต่ว่า ลูกชายของนางนะคะพระโกณฑัญญะเนี่ยก็คนละองค์กับปัจจวัคคีย์นะคะไม่ใช่คนเดียวกันนะคะอัณฑชโยนิอัณฑชโยนิคือการกำเนิดของสัตว์ที่เกิดจากไข่มนุษย์ที่เกิดจากไข่ก็มีเช่นกันนะคะดังเช่นนิทานที่จะเล่าต่อไปนี้ครั้งนั้นค่ะมีพราหมณ์ผู้หนึ่งอยู่ในเมืองใหญ่ชื่อปาตลิบุตรวันหนึ่งค่ะพราหมณ์ผู้นี้ได้เดินทางออกจากเมืองเข้าไปในป่าใหญ่แห่งหนึ่งได้พบนางกินรีตัวหนึ่งไม่ปรากฏชื่อเกิดความรักในนางกินรีนั้นเป็นอันมากจึงสมสู่กับนางในกลางป่านั้นต่อมาค่ะนางกินรีก็ได้ตั้งครรภ์และออกไข่มาสองฟองนางกินรีก็ฟักไข่จนไข่แตกออกเป็นมนุษย์สองคนคนพี่ให้ชื่อว่าติสสะกุมารคนน้องให้ชื่อว่ามิตรกุมารครั้นกุมารทั้งสองเจริญวัยขึ้นก็สังเกตเห็นว่าหน้าบิดามารดาของเขานั้นแตกต่างกันมากจึงรู้สึกสลดใจทั้งสองปรึกษากันว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี้เป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้แน่นอนเราทั้งสองควรจะไปบวชเป็นสมณะเพื่อบรรลุนิพพานจะดีกว่าและกุมารทั้งสองก็จากบ้านไปบวชในสำนักพระมหาเถระองค์หนึ่งนามว่าพระพุทธเถระบำเพ็ญเพียรอยู่เป็นเวลานานจนในที่สุดทั้งสองก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ครั้นสิ้นชีพแล้วก็ได้ไปสู่นิพพานมนุษย์ที่เกิดจากไข่ก็นี่แหละสองพี่น้องที่บอกมานี่แหละนะคะ คือที่เกิดจากไข่เนี่ยก็คือว่าแม่เป็นนกอะนะคะเพราะฉะนั้นลูกก็ออกมาเป็นคนนะคะนกผสมกับคนคือนางกินรีเป็นเป็นสัตว์ในหิมพานต์ใช่ไหมคะก็เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งคนเพราะฉะนั้นสามารถจะสมสู่กับคนได้นะคะเมื่อสมสู่กับคนได้แต่ว่าลูกที่ออกมาเป็นไข่แต่เวลาโตขึ้นมาแตกออกจากไข่เป็นคนนะคะก็เลยเป็นคนที่เกิดมาจากไข่อ่ะไปอีกตัวหนึ่งค่ะสังเสชโยนิค่ะสังเสชโยนิคือการกำเนิดของสัตว์ที่เกิดจากใครคนที่จากใครก็มีเช่นกันนะคะดังเรื่องของนางปทุมมาวดีซึ่งมีบุตรชายถึงห้าร้อยคนมีเรื่องเล่าว่าเมื่อชาติก่อนค่ะนางปทุมมาวดีเป็นคนยากจนเข็ญใจมีอาชีพทำนาหนึ่งนางไปไถนาและจะนำอาหารไปส่งสามีได้เอากระเชอข้าวเนี่ยทูลไว้บนศีรษะขณะที่เดินไปตามทางค่ะก็ได้พบพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งรูปงามมากนางจึงมีใจเลื่อมใสศรัทธาคิดว่าจะถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงเอาข้าวใส่บาตรและเอาข้าวตอกกวนกับน้ำผึ้งขึ้นเป็นก้อนได้ห้าร้อยก้อนวางลงในบาตรบนข้าวสุกนางเลยเห็นดอกบัวหลวงในสระข้างทางจึงไปเก็บดอกบัวใส่ลงในบาตรและวางไว้ที่พระบาทพระปัจเจกพุทธเจ้าเพื่อถวายบูชาคารวะนางได้ตั้งปรารถนาว่าด้วยอานิสงส์ที่ได้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยข้าวตอกกับน้ำผึ้งห้าร้อยก้อนนี้ขอให้นางได้มีบุตรชายห้าร้อยคนและด้วยผลบุญที่นางบูชาด้วยดอกบัวหลวงขอให้นางเดินไปที่แห่งใดก็ให้มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับเท้าของนางทุกย่างก้าวตลอดทางมิให้ขาด พอกล่าวคำปรารถนาเสร็จก็ไหว้อำลาพระปัจเจกพุทธเจ้าไปทำงานของนางต่อในที่สุดเมื่อนางสิ้นชีพแล้วนะคะได้จากโลกมนุษย์ไปเกิดในสวรรค์เสวยสมบัติเป็นทิพย์เมื่อสิ้นชีพจากสวรรค์ก็ได้มาเกิดในโลกมนุษย์อีกนางรู้สึกเกลียดครรภ์มารดาใครจะได้เกิดในดอกบัวดังนั้นค่ะการมาเกิดในโลกมนุษย์ครั้งนี้นางจึงได้เกิดในดอกบัวหลวงดอกหนึ่งในสระเชิงเขาหิมพานต์ครั้งนั้นมีฤาษีองค์หนึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์มักจะลงมาอาบน้ำในสระนี้ทุกวันท่านได้เห็นดอกบัวในสระบานทุกดอกยกเว้นดอกหนึ่งที่ยังไม่บานเป็นเวลานานถึงเจ็ดวันพระฤาษีรู้สึกแปลกใจจึงหักดอกบัวนั้นมาจึงได้เห็นเด็กอ่อนอยู่ในดอกบัวนั้นเป็นเด็กผู้หญิงมีผิวพรรณงามราวทองคำเนื้อสุกพระฤาษีมีใจกรุณาต่อเด็กนั้นมากจึงเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมให้เด็กน้อยดูดหัวแม่มือกินเนื่องด้วยมีน้ำนมไหลจากหัวแม่มือพระฤาษีนี้เป็นเพราะอำนาจของพระฤาษีและบุญของทารกนี้พระฤาษีตั้งชื่อนางว่าปทุมาวดีเพราะเหตุว่านางเกิดในดอกบัวคราวนั้นค่ะมีพลานเนื้อผู้หนึ่งเดินทางกลางป่ามาจนถึงป่าหิมพานต์ได้เห็นนางผู้มีความงามเยี่ยงนี้พลานนั้นจึงนำความไปทูลพระเจ้าพรหมทัตผู้ทรงราชณเมืองพาราณสีพระเจ้าพรหมทัตจึงเสด็จไปนมัสการพระฤาษีทรงขอนางมาเป็นพระมเหสี ตั้งแต่นางเกิดมาค่ะไม่ว่าจะย่างเท้าก้าวเดินไปที่ใดก็จะมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับเท้านางที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องด้วยผลบุญที่นางได้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยดอกบัวหลวงครั้นนางได้เข้าไปอยู่ในวังนางก็ตั้งครรภ์จนครบสิบเดือนได้คลอดบุตรเป็นชายครบจำนวนห้าร้อยคนล้วนเป็นเจ้าชายเกิดในพระราชวังเจ้าชายองค์ใหญ่องค์เดียวที่เกิดอยู่ภายในรกส่วนโอรสอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนนั้นอยู่ภายนอกดังนั้นค่ะเจ้าชายองค์ใหญ่จึงได้ชื่อว่าพญาปทุมกุมารเจ้าชายทั้งห้าร้อยองค์ค่ะเมื่อเจริญวัยก็พากันไปบวชได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าร้อยองค์ที่สุดค่ะเมื่อสิ้นพระชนชีพแล้วก็เสด็จสู่นิพพานเจ้าปทุมกุมารผู้พี่ซึ่งเกิดในโลกนั้นค่ะเรียกว่าเกิดเป็นชลามพุทธโยนิแต่เจ้าผู้น้องสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์นั้นเรียกว่าเกิดจากสังเสชโยนิบรรดาคนที่เกิดจากโคลนก็มีดังที่